วันนี้แม่เอาเจ้าลุงมาไว้กรงนี้คนเดียว แล้วก็ชายหนุ่มแม่ก็ไปไว้ฝั่งนู้น เล่นอยู่ ได้ยินเสียง ปื๊ดร้อง พี่หมอกฟัด อืม อยู่ไหนก็มีแต่คนฟัดเจ้าปื๊ด พี่เมฆอยู่ข้างบน พี่เมฆเขาไม่ค่อยเล่นนะคะ ไม่ค่อยขี้เล่น เคลียร์เคลียร์ เคลียร์หยอกหยอกอะไรเคลียร์เคลียร์ พี่เมฆพี่เมฆหยอกพี่หมอก ดูท่าดูท่า ดูท่า พี่เมฆมาหาแม่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หยอกเขาพอเขาฟัดก็ร้องโวยวาย โอ้ตายแล้วลูกมาอ้อนตรงนี้ทำไมล่ะลูกมาอ้อนแม่ครับแต่แต่แต่พี่หมอพี่เมฆ พี่เมฆมาอ้อนแม่เหรอลูก มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว เอา แต่งตัว มันเขี้ยวจริงๆเลย วันไปอยู่กับน้องฟ้า เจ้าเอียมาเมื่อเช้า โอ้ยพี่ฝนก็ แม่อ้อมก็เพิ่งจะกลับจากตลาดนะนะ มันก็ตามแม่อ้อมมา ตามมาเสร็จก็หาของกินให้ก็แล้วก็วนเวียนไม่ยอมกลับ แล้วพี่ฝนก็ปวดอึ กว่าจะเอามันกลับได้พี่ฝนอึโผล่ไปพี่ฝนกำลังอึอยู่พอดี ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ต้องดันเจ้าเอียออกไปข้างนอกค่ะ ต้องดันเจ้าเอียออกไปข้างนอก อะไรล่ะน้องฟ้า ดันเจ้าเอียออกไปข้างนอกแล้วก็เอาอาหารไปไว้ข้างนอก แล้วก็พี่ฝนคืออึพี่ฝนอยู่ข้างในไงแม่อ้อมยังไม่ได้เก็บไง กว่ามันจะไปได้เจ้าเอีย วนเวียนวนเวียนปึ๊ดก็ร้องเรียกหาพี่เอีย เอียมันก็จำน้องไม่ได้ พี่เมฆ ดูดูนะคะเขาจะเนี่ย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 เอามือเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้กิ้งไปกิ้งมาโอ้ อ่ะอ่ะอ่ะ อืม ยังไงก็สู้ปื๊ดไม่ได้หรอกค่ะพวกเนี้ย จะเฉพาะเวลาที่อยู่ในกรงเท่านั้นแหละพอออกนอกกรงแล้วไม่เห็นหัวแม่หรอก เตลิดเปิดเปิงคืนนี้ก็ได้วิ่งอีกแล้วเนี่ย พี่ฝนนี่ยาไทรอยด์เหลืออีกประมาณสิบสองวันนะคะสิบเอ็ด สิบสองวันที่แม่อ้อมนับแล้วก็ แม่อ้อมคุยกับหมอวันก่อนก็บอกว่าเจาะเลือดเนี่ยหมอแม่อ้อมอยากให้ตรวจค่าไตด้วยนะ เพิ่มเท่าไหร่หมอก็บอกว่าเพิ่มสองร้อยโอเคแม่อ้อมก็บอกว่าคืออยากให้ตรวจทั้งตับทั้งไตเพราะว่าเขากินยาเยอะอย่างที่บอกอะค่ะแล้วเดือนนี้ค่ายายังไม่รู้จะเท่าไหร่เพราะน้ำหนักแม่อ้อมดูแล้วมันไม่ลง ไม่ลงเลยถ้าภายในหนึ่งเดือนน้ำหนักเขาไม่ลงเขาต้องกินยาเท่าเดิมจนกว่าน้ำหนักเขาจะลดเพราะว่ายาเนี่ยปริมาณของยาเนี่ย จะลดตามน้ำหนัก ถ้าน้ำหนักยังเท่าเดิมอยู่ยาก็ยังไม่สามารถที่จะลดลงได้ ทำเป็นหลับตาแม่พูดทำเป็นหลับตาทำเป็นหลับ อากาศดีค่ะ เหมือนฝนจะตกนะ ทำเป็นหลับตา ข้างล่างเล่นกันนะ หยอกพี่ฟ้า หยอกพี่ฟ้า อันแน่ แน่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 เดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวโดนดีดหูนะเดี๋ยวเธอนะ หูพี่ฟ้านะเดี๋ยวเธอนะ ที่กว้างฟัดกันเข้าไป อยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่ห่างกันเลยเข้าไป อย่าทำพี่ฟ้าเดี๋ยวจะโดนเข้าใจไหม อืม อืมดูมันดีนะ ปุ๊ดมันก็ชอบเล่นกับน้อง อ่ะ น้องอยู่ก็ไปแย่แย่น้องมันซะอย่างนั้นน่ะ อ่ะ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  อยู่กันไปก่อนละกันนะลูกนะ ลุงเอ้ย ลุงอยู่นี่ก่อนนะลูกนะ นี่ปากเริ่มเจ็บอีกแล้วนะคะ ก็แม่อ้อมก็เช้านี้ก็ไปเอายากับหมอแล้ว ยาแก้ปากอักเสบ แต่ว่ายาฆ่าเชื้อเนี่ย เดี๋ยววันนี้แม่เอ๋เขาจะไปที่ที่ที่ตรงร้านขายอาหารขายยา แล้วเอายาฆ่าเชื้อตรงนั้นจะถูกหน่อยนึง เพราะว่าถ้าซื้อที่เนี่ยแพงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แม่เอ๋บอกซื้อที่นู่นไม่ไม่น่าถึง ก็เลยเดี๋ยวรอแม่เอ๋ก่อน เพราะว่าลุงยังไม่ได้อาการหนักมาก มันแค่นิดหน่อย นิดหน่อยแม่อ้อมก็ เอ่อ ให้มันกินกินยาไปบ้างแล้ว แล้วก็มันก็กินได้อยู่แม่อ้อมดูอยู่ คอยดูมันอยู่ค่ะ ไอ้ลุงนี่ต้องคอยดูตลอดเลยอะถ้ามันมีการส่งเสียงอะไรเงี้ยแม่อ้อมต้องไปแหกปากมันดูเลย เพราะว่ามันจะมีสัญญาณบอกว่ามันเจ็บปากนะ ถ้ามันแหกปากเสียงดังเกินอะปกติเนี่ยมันจะไม่ไม่ค่อยแหกปากเท่าไหร่ <laughs> มันชอบโวยวายนิสัยมันอะสำรวจค่ะ สำรวจพื้นที่แม่อ้อมไปกินข้าวก่อนแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าแม่อ้อมชวนพี่ฝนไปข้างนอก พี่ฝนจะไปไหม ไปพี่ฝนไป มาไหม ไปไหม ไปเร็ว ไป ไปเร็วไป ไปไหม ไม่ไป ไปข้างนอกไงลูก ไป ไป ไปไหม ไปไหม ไป ไปเร็ว ไป ไปเร็ว ไม่เอาค่ะ ไปเร็ว ออกไป ไปไหม ไปนอกบ้านไหม ไม่เอาค่ะ เห็นไหม จะเข้าบ้านอย่างเดียว ไม่เอา ห้าไม่เอา สิบไม่เอา ดู ดึงแม่อ้อมด้วย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่ปลดให้ก่อน พี่ฝน ที่ต้องปูผ้าไว้เพราะว่าเวลาเดินเข้าไปกลัวลื่นนะคะ ไม่เอาเลย กลัวมากเลย กลัวการที่ต้องออกไปข้างนอก ถ้าเกิดทำเขานานๆเดี๋ยวจะเครียดค่ะ แม่อ้อมไม่กล้าทำนานๆ โอ้จะรักอะไรกันนะกันหนากันไม่รู้นะ โอ้โห ดูเอานะคะ เดี๋ยวดูเอานะคะ อื้อหือ นอน พิงพี่ชายดูดิคะ ต้องมานอนข้างพี่ชาย โอ้โห รักกันปานจะกลืนกิน อื้อหือ อันนี้เขาพิงปื๊ดอยู่นะคะ คือตัวเนี่ยพิงปื๊ดอยู่เลย ทับปื๊ดอยู่เลยนะคะ จะรักกันอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้